จริงหรือไม่ฮะที่คุณ ต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆนะฮะ ด้วยคำว่า พวกคุณต้องช่วยผมนะ บอกว่าโทรศัพท์ผมแบตหมด จริงหรือไม่ครับ
คำเตือน รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุมากกว่า 20 ปี ไม่เหมาะกับคนที่จมอยู่กับอดีต รายการนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้รับการยินยอมจากแขกรับเชิญแล้ว เนื้อหาบางช่วงเป็นสคริปต์ที่เราทำกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
พอแล้ว แหมไอ้นี่มึงจะให้กูหวัดดีไปถึงไหนสวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง ChatchaiChris ครับโดยวันนี้เนี่ยเรามาเปิดกับรายการใหม่ครับชื่อรายการว่าเผาบ้านเพื่อนโอ้โห นะครับโดยรายการที่จะเอาเพื่อนๆเนี่ยมาเผาบ้านกันต่อหน้าต่อตาตรงนี้เลยครับเป็นคอนเทนต์ที่เมียไม่ให้ดูเมียน้อยปิดไปเลยนะครับผมโดยทุกคนโดยวันนี้นะครับ EP 1เนี่ยก็จะไม่ใช่ใครที่ไหนครับโดยเป็นพี่ชายที่สนิทโคตรๆกับผมนี่เองครับผมโอ้โห16 ปีวันนี้ครับต้องมาฆ่ากันให้ตายในวันนี้ครับผมเดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเชิญพี่ผมนะครับพี่กันครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เอาละครับผมโดยวันนี้เนี่ย รายการเผาบ้านเพื่อนของเรากติกาง่ายๆเลยครับผมก็คือเราเนี่ยจะมีคำถาม10 คำถามครับผมโดยข้างในกล่องของเราเนี่ยนะครับพี่เราจะมีลูกปิงปองอยู่12 ลูกครับผม โดยถ้าคุณจับได้เลขอะไรเนี่ยก็จะคือคำถามนั้นนะครับโดยในกล่องเนี่ยจะมีลูกฟรีอยู่2ลูกครับผมคือถ้าคุณจับเนี่ย
อืม
แล้วไม่ได้เลขอะไรเลยเนี่ยถือว่าคุณได้ประโยชน์ช็อตนั้นไป
ไม่ต้องตอบ
ไม่ต้องตอบโดยมีกติกาก็คือถ้าคุณตอบได้มากกว่า7ข้อ ผมจะถูกทำโทษ แต่ว่าถ้าคุณตอบได้น้อยกว่า7ข้อแล้วก็ ผมโดนทำโทษแน่นอน
แล้วบทลงโทษไงเนี่ย
บทลงโทษคือกินน้ำปลาผสมน้ำมันหอย1แก้วเต็ม
อืม
โดยน้ำปลานี่คือเดี๋ยวจัดให้แบบเค็มๆข้นๆเลยเดี๋ยวเรามาอินเสิร์ตให้ดูนะครับผมอ่ะวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียความสัมพันธ์ที่ดีต่อเรานะครับผมเราจะเล่นกันเลยนะครับแบบชัวร์ๆเรียวๆผมจดคำถามมาแล้ว10ข้อนะครับผมเดี๋ยว ข้อแรกเนี่ย มาเริ่มกันเลยครับ
น่ากลัวจัด
นี่ อย่าดูอย่าดู ข้อแรกเลขอะไรครับโชว์ฮะ
เลขแปด
เลข8ครับผมครับเลข8ครับมานี่ฮะมาเอาไว้ข้างๆนี่เลย คำถาม ข้อที่8นะครับ จริงหรือไม่ครับพี่แก่นที่คุณชอบพาเพื่อนสนิทของคุณในวัยรุ่นเนี่ยออกนอกเมืองเพื่อไปตีครับจริงหรือไม่ครับ
เออ
ตอบครับตอบครับจริงหรือไม่ครับ
จริงครับ
อย่าคิดนานครับผม
จริงครับจริง
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าคุณไปตีที่ไหนฮะ
จริงครับ จะต้องเล่ายังไงดีคือจะต้องบอกว่า ไม่ใช่ผมเป็นคนพาไป
ไม่ใช่คุณด้วย
ต้องบอกว่าเพื่อนชวนไป ก็เลย
ร้านอะไรครับพอบอกได้ไหมฮะที่
เออมันเป็น หลายปีแล้วอ่ะ
ได้ข่าวว่าอยู่นอกเมืองชานเมืองด้วย
ใช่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 มันจะอยู่นอกเมืองครับถ้าจำไม่ผิดก็ หงฟ้ามั้ง
ใช่ใช่ผมได้ยินบอกว่ามีคำว่าหงอยู่
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นเรื่อง จริง
จริงครับจริง
โอเคครับข้อแรกครับผมจดไว้ครับทุกคนว่าเขาตอบจริงครับเลข8มาฮะข้อต่อไปครับผม ข้อต่อไปมาเลย จับครับจับครับ ข้อ8ผ่านไปแล้วมาดูข้อต่อไปครับเลขอะไรฮะ
ข้อสามครับ
เลข3ครับผมมาครับเลข3นะฮะเลข3ครับสีขาวครับผม คำถามข้อที่3คือ จริงหรือไม่ฮะที่คุณเคยนัดสาวในโซเชียลมาเจอกันหน้าเซเว่น แล้วคุณก็ขับรถมีโอ หลังจากนั้นนะคุณก็เห็นสาวคนหนึ่งเนี่ยยืนอยู่หน้าเซเว่นแล้วคุณก็นึกในใจอยู่บนรถว่าอย่าใช่คนนี้เลยอย่าเดินมาที่รถกูเลย จริงหรือไม่ครับผม
จริงครับ
จริงครับผม เรื่องมันเกิดยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับเรื่องนี้ฮะ
เออ ก็ต้องพูดว่าไงล่ะยุคนั้นมันก็ Facebook มาใหม่ๆแหละถ้าจะไม่ผิดใช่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 
อ๋อเป็นทุกวันใหม่
แล้วก็ เห็นโปรไฟล์เขาแหละครับแล้วก็นัดคุยกันแล้วก็นัดจะไปเจออะไรเงี้ยจะพาไปกินข้าวอะไรเงี้ย
ครับ จะพาไปกินข้าวเราก็ผู้ชายแหละนะ
ใช่ ก็นัดกันไว้ว่าจะเจอตรงหน้าเซเว่นตรงเนี้ยอ่ะก็โอเคผมก็ขับรถไปจะไปรับ
ครับ
แล้วก็เห็นแล้วแหละว่ามีคนยืนรออยู่ตรงนั้นน่ะ
ลุ้นเลยลุ้นเลยช็อตนั้น
แต่ว่า ไม่ตรงปก
ไม่ต้องปก
ไม่ตรงปกไม่ตรงปกแบบ
ผมเพิ่มหน้าไม่ได้
คือไม่ตรงปกแบบ ค่อนข้างหนักอะครับก็เลยคิดว่า หวังว่าไอ้เหี้ยอย่าเป็นคนนี้ ขอ คือนั่งในรถแบบอย่าเป็นคนนี้เลยแล้วก็สุดท้ายก็คือ ก็ทักไปอ่ะก็ใช่ครับ
ใช่
ใช่ใช่คนที่ยืนรออยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าผมก็พาเขาไปกินข้าวนะ
อ๋อสุดท้ายแล้วคุณยังพาเขาไปกินข้าว
อ่าใช่ ใช่ใช่ผมก็ทำตามที่ดีลกันไว้ใช่ใช่
ที่คุยกันไว้ที่ดีลกันไว้
แต่ก็หลังจากนั้นไปก็โอเคครับก็แยก
แยกย้ายเพราะว่าไม่ตรงปก
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะก็ผิดหวังนิดๆครับ
อ๋อผิดหวังนิดๆจากการที่ขับมีโอไปแล้วก็ไปลุ้นอยู่ว่าขอให้อย่าใช่คนนี้เลย
ใช่ใช่
สรุปว่าเป็นเรื่อง
จริงครับ
จริงครับผม นะครับผม
ไปเอาข้อ
ข้อ 3เอาครับมาครับ
มันจะมีข้อไม่จริงบ้างไหม
มาต่อ มาต่อที่ข้อที่3ครับผม ข้อที่3ได้เลขอะไรฮะ
ห้า
เลข5ครับผมมาครับ คำถามข้อที่5สำหรับพี่แก่นของผมนะครับผม จริงหรือไม่ฮะ ที่คุณเป็นเสือผู้หญิงสมัยหนุ่มๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4-5 คนครับจริงหรือไม่ฮะ
อืม
ต่อครั้งเหรอครับ
ไม่ ไม่จริงครับไม่จริง
<laughs> เอาไม่จริงต้องอธิบายครับ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงต้องอธิบายเพราะอะไรครับเหตุผลอะไร
คือไอ้สี่ห้าคนนี่มันหมายถึงอะไรฮะแบบพร้อมกันสี่ห้าคนเนี่ยเหรอ
ไม่ก็มันเกี่ยวกับว่าคุณจะไปคุยแล้วคุณจะไป
นี่มันต้องขยี้ให้หนักขยี้
พาเขาไปนู่นไปนี่พาเขาไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ขยี้
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงเหรอฮะเพราะอะไรครับเพราะอะไรมัน
ไม่จริง เพราะว่าจริงๆแล้วเจตนาผมคือถ้าคุยก็คือ เราคุยกันด้วยเจตนาที่ดี ครับแต่ว่าถ้ามันจะไปถึงไอ้เรื่องนั้นหรือเปล่าอันนั้นมันก็คือความสมัครใจของผู้หญิงด้วยไม่ใช่เสือที่แบบจะกินอย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่กินแล้วทิ้งเผาบ้านเพื่อนสรุปว่าข้อที่5นี่คือ
ไม่ใช่ ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับผมโอเคครับผมมา ข้อต่อไปกันเลยครับอย่าให้เสียเวลาฮะ มาครับยังมีคำถามดีๆอีกเยอะครับผม
หนึ่งครับ
อ้าวเลข1ครับผมโอ้โหคำถามนี้มันน่าจะเบาเกินไปสำหรับพี่ผมครับคำถามข้อที่1ครับผมสำหรับพี่ผมครับ คุณ มีเซ็กครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ เล่าให้ฟังหน่อยครับผม
โอ้โห ครั้งแรกอายุเท่าไหร่ ปวชหนึ่งนี่มันอายุเท่าไหร่ครับ
ได้ ปวชมึงเนี่ยนะ
สิบ 13ไอ้ 15 16
น่าจะประมาณ15
ประมาณ15 16
นะครับ
ใช่ฮะ ใช่ใช่
กับใครครับพอที่จะเล่าได้แบบเล็กๆน้อยๆโดยที่ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ก็เป็น เพื่อนของแฟนเพื่อน
เพื่อนของแฟนเพื่อน
ใช่ก็คือ ผมมีเพื่อนแล้วเพื่อนมีแฟนแล้วเขาก็แนะนำเพื่อนเขาให้เป็นแฟนผม
อ๋อในกลุ่มกวน
ใช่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 
ของแฟนๆของเพื่อนอีกที เป็นไหมฮะตอนนั้นท่าทางเนี่ยเป็นไหม
ใช่ใช่ เป็นครับผม
เป็นไหม
ดูคลิปเยอะ
อ๋อ <laughs> เริ่มจากอะไรครับตอนนั้นเริ่มจากอะไรครับตอนนั้น
นี่มันต้องขยี้ให้หนักขยี้
เริ่มจาก
ขยี้
เป็นคำถามปลายเปิดที่ผมเปิดมาเยอะเลยตอนนี้
อะไร น่าจะเป็นการพาเขาไปบ้านที่ซื้อไว้ใหม่แล้วพ่อกับแม่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่
นะฮะ
ใช่
เผาบ้านเพื่อน
อืม
อันนี้ก็เป็นสรุปว่าข้อนี้เป็นข้อแชร์ประสบการณ์
ฮะ
นะครับก็สรุปตอนอายุ
16
16ครับผม โอเคครับ4ข้อผ่านไปมาฮะ โหตอบทุกข้อเลยฮะไม่เป็นไรครับผมสู้ขาดใจอยู่แล้ว
อันนี้คือถ้าผมตอบ7ข้อขึ้นมานี่คือคุณโดน
ข้อ ผมโดนแต่ว่าต้องเล่นเกมให้ครบ10ครั้งจับไปครบ10ครั้งก่อน
โอเค
มาดูฮะ ข้อต่อไปครับผม
รูปสิ
ได้เบอร์แล้วฮะ
6ครับ
เบอร์6ครับผมมานะฮะ คำถามข้อที่6ครับเริ่มต้นด้วยจริงหรือไม่เนี่ย คำถามข้อที่6ครับผม จริงหรือไม่ฮะที่คุณ ต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆนะฮะ ด้วยคำว่า พวกคุณต้องช่วยผมนะ บอกว่าโทรศัพท์ผมแบตหมด จริงหรือไม่ครับคำนี้
จริงครับจริง จริงจริง
เรื่องมันเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
อืม ก็พอดีวันนั้น มีถ่ายงาน
ครับผมถ่ายที่ไหนครับพอบอกรายละเอียดหน่อยนะฮะเป็นผับฮะ
ถ่ายงาน เป็นผับเป็นผับที่หนึ่งอ่ะฮะแล้วเขาจัดงานช่วงสงกรานต์พอดี
เป็นเทศกาลสงกรานต์แบบเปียกๆน้ำเลยโฟมเยอะๆเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วผมได้มีโอกาสไปเป็นช่างภาพถ่ายรูปในงานแล้ว วันนั้นก็เลยได้ไปดีลกับ PR
ดิววันนั้นหรือว่าดิวมาก่อนแล้วฮะดิววันนั้นหรือดิวมาก่อนแล้วฮะว่ามา
นี่มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ ขยี้
มันก็มี รู้จักกันมานิดหนึ่ง
ก็แปลว่าดิวมาก่อนแล้วนิดหน่อยนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันอยู่ดีมันมีคำนี้ขึ้นมาได้ว่าคุณต้องช่วยผมนะอะไรเงี้ยมันเกิดมาได้ไงคำนี้
ก็จริงๆแล้วมันเสร็จงานแล้วมันควรจะต้องกลับบ้านไงใช่แล้ว มันไม่อยากกลับไง
ไม่อยากกลับ
ก็เลยขอให้น้องๆที่ไปด้วยกันช่วยหน่อยว่าเออเดี๋ยวบอกนะว่า
อิริยาบถวันนั้นทำยังไงฮะเวลาจะแบบไปขอร้องน้องๆอะฮะ เวลาไปขอร้องน้องๆฮะทำยังไงฮะ
เกาะตรงประตูอะบอกว่า
เกาะประมาณไหนฮะท่าประมาณไหนฮะท่า
ต้องทำท่าเลย
ใช่ท่าประมาณไหนฮะ
ผมเมานะวันนั้นผม
อ้าวเบาๆโอเคครับผม
โอเคโอเค ก็เท้าประมาณนี้ครับแล้วก็ พวกคุณต้องช่วยผมนะ
คุณต้องช่วยผมนะเสียงแบบอ่อน
เสียงอ่อนๆแล้วก็น่าจะดังด้วย
แล้วหลังจากนั้นคือคุณก็ ไป
หน้าชาเลย
<laughs> คุณก็พา ก็ไปตามน้องที่น้องเขาชวนพอน้องเขาชวนแหละก็
ใช่ฮะใช่ใช่
พาไปกินอะไรด้วยครับ
ก็ไป กินคงกินข้าว
ไปกินข้าวนะครับได้ข่าวว่าไอ้ร้านข้าวมันอยู่หน้าโรงแรมอะไรสักอย่างชื่อโรงแรมมีไหม ร้าน
โรงแรมอะไรนะ
อะไรอะไร อะไรอินด้วย
โอ้โห
เผาบ้านเพื่อน
ไม่เอาชื่อโรงแรมแล้วกัน
อ๋อแล้วหลังจากนั้นก็แค่กินข้าว
ฮะ
ก็ต้องให้แบบน้องๆน้องๆไปรอที่อื่นไงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
น้องๆก็น่าจะรอประมาณสักชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงไหมฮะเจอน้องๆ
ก็นั่นแหละครับชั่วโมงกว่าก็คุณนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาผมอะไรนะ
คุณรอนาน
น้องๆเนี่ยก็ต้องไปโอ้ก็ต้องไปนั่งกินข้าวรออะไรประมาณนี้ สรุปก็คือวันนั้นจริงหรือไม่ครับ
จริงครับ
จริงครับผมโอเคครับข้อที่6
ร้อนจัง
สรุปว่าจริงครับผมโอเคนะฮะเอามา
เปิด
ข้อต่อไป
เปิดแอร์เย็นกว่านี้ไหม
ข้อต่อไปครับข้อที่6ครับผม ข้อที่6หวังว่าคุณจะได้ข้อที่มันแบบฟรีบ้างนะครับไม่ต้องตอบบ้างนะ ได้แต่เลขอย่างเดียวเลย
โอ้โห เยอะ
เอาครับได้เลขอะไรครับ
เลข10ครับ
นะครับข้อที่10ครับผม
ตอบทุกข้อเลยกูนี่กี่ข้อแล้วเนี่ย
คำถาม แบบไม่รู้
นี่กี่ข้อ โอ้โห
คำถามข้อที่10ครับผมน่าจะเป็นคำถามซอฟต์ๆหน่อยครับเพราะว่าคุณมอบตัวบ่อยนะ จริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยบอกว่าคุณเนี่ยเล็กสั้นขยันซอยกับผู้หญิงตัวเล็กๆบางๆเนี่ยที่เป็นไทป์ของคุณมินิมอลสไตล์คุณเนี่ยจริงหรือไม่ฮะ
คืออันนี้ก็ไม่รู้มันจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่เคยวัดไง
อ๋อไม่เคยวัดเลย
ไม่เคยวัดแต่ก็คิดว่า ใส่มาตรฐานแล้วกันมาตรฐาน
เอามาตรฐานชายไทย
ใช่ใช่
นะครับกับสาวไซส์ตัวเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับแล้วก็ไซส์มินิมอลสไตล์คุณ
คือ สัดส่วนเป็นไงไม่รู้ครับแต่ว่าขอตัวเล็ก
อ๋อขอตัวเล็ก
ใช่อาจ ใหญ่ก็ได้ไม่เป็นไร
แต่สูงเนี่ยให้เตี้ยกว่าคุณตัวเล็กๆ
คือส่วนสูงก็อาจจะสูงก็ได้ครับแต่ว่าขอแบบผอมๆบางๆประมาณนั้นประมาณนั้น
สรุปว่า
นี่สรุป
จริง
จริงครับ
จริงนะครับผมโอเคครับที่คุณชอบ
ก็แล้วดูแล้วก็น่าจะบ้านไหม้จริงๆรายการนี้ โอ้
เอาละครับผม
เหงื่อ
มาฮะ
นี่เหงื่อออกจริง
ข้อต่อไปครับผม มานะครับผมเอาแล้วเอาให้วันนี้ให้มันเจ๊งกันไปแถบเลยครับว่าใครไม่ใครก็ใครอ่ะ
ผมตอบกี่ข้อแล้ว
ผมไม่รู้เหมือนกันเลยตอนนี้ดูว่ามีไหมฮะ ได้เลขอะไรครับโชว์ครับ
เก้าครับเก้า
อ้าวครับผมข้อ9ครับผมแหมแน่นๆเลยครับผมมา
แทงหัวเลยกู
ข้อ9ครับโอ้โหข้อ9นี่อันนี้น่าจะเบาๆเลยสำหรับคุณนะครับข้อ9ครับคำถามคือ ความรักนะฮะครั้งที่เจ็บปวดที่สุด ในชีวิตของคุณฮะ เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
อือหื
เรื่องนี้
อ ความรักที่เจ็บปวดที่สุด
เนี่ย ใช่ครับผมในชีวิตเลยฮะ
อืมก็คงจะเป็น ที่ต้องเลิกกับ แม่ของลูกแหละ
โอ้โห คือคนนี้นี่เจ็บปวด
ใช่ใช่ก็มีลูกด้วยไงใช่
มีลูกด้วย
เพราะต้องบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่เลิกกันก็เพราะว่า มีความคิดไม่ตรงกัน ใช่
ความคิดไม่ตรง
มีความคิดเป็นคนละแบบ
เราไม่เข้ากัน
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือแบบความคิดเห็นแค่ไม่ตรงกัน
แล้วนี่เขาถ้าเขามาดูเขาจะไม่ด่าใช่ไหม
เอ้าเขาไม่รู้เลยใครอ่ะ
อืม
ไม่มีเลยเราไม่รู้เลยครับว่าคือใครอะไรเงี้ย อะไรประมาณนี้นะครับผม มาสรุปว่าอันนี้เป็นเล่าให้ฟังเป็นข้อฟรีข้อฟรีนะครับผม
เล่าให้ฟัง โอ้ย
มาครับ
กี่ข้อแล้วเนี่ย
ข้อต่อไปฮะ
นี่ผมจะตอบครบ10แล้วเนี่ย
ข้อต่อไปครับผม เอาละครับจับเลยฮะ
มันกี่ข้อแล้ว
เอา
ฮัลโหลมีใครบอกผมได้มันกี่ข้อ
ยังผมรู้ว่ามีกี่ข้อแล้ว
ไม่
อ่า
ไม่เก้าแล้วไอ้เหี้ย
อ่า
ลูกปิงปองเหลือสามลูก
แล้วคุณจะมารู้มากเลยแล้วจับ
เอามือควานไปมันเหลือสามลูกตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยแล้วก็กูอีกนะ
คุณจะมารู้มาก
10 ข้อกูก็หยิบลูกขึ้นมาทั้ง10 ลูกข้อสี่
ข้อสี่ครับผม
โอ้โห
ข้อสี่ครับคำถามข้อที่สี่ครับผม ถามว่าครับ รักครั้งที่นานที่สุดกันครับผม นานที่สุดเลยนะฮะ เลิกกันเพราะอะไรฮะ ข้อสี่ครับรักที่นานที่สุดในชีวิตคุณนะฮะ คุณเลิกกันเพราะอะไรฮะ
อืม
เป็นวิทยาทานให้กับคนที่กำลังมีความรัก
เลิก คือเลิกกันเพราะอะไร
กี่ปีก่อนนะกี่ปี
ต้องบอกว่าคบกันมาทั้งหมด9 ปีเกือบ
9 ปี
10 ปี
โอ้โหเผาบ้านเพื่อน
มันต้องพูดว่าไงล่ะ ในระหว่างที่คบกันนะมันมีเรื่องที่ เขาเป็นคนผิด
อ่า
เขาเป็นคนผิดก่อนแต่ว่าผมให้อภัยเขาใช่
มีเรื่อง อ๋อคุณเป็นคนดีแล้วอีกหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่แล้ว
ไปคนดีซะแล้วไง
ใช่ใช่ก็เป็นคนดีจริงๆ
คนดีโอเคฮะ
ก็ให้อภัยเขาแล้วก็คบกันมาต่อไง
อ่าฮะ
ต้องบอกว่าไอ้เรื่องที่เป็นปัญหาก็คือตั้งแต่4 ปีแรก
อืม
แล้วผมก็ให้อภัยเขามาอีก4-5 ปีอ่ะแต่ว่าพอมันมาถึงจุดหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องนั้นอ่ะมันคาใจผม
อื ม อ่า
มันทำให้ผมรู้สึกว่า
เอาออกไม่ได้เอาออกไม่ได้
มันทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้ผมแม่งไม่สามารถเต็มที่กับผู้หญิงคนนี้ได้แล้วอ่ะ
อ๋อคือ
ผมก็เลยรู้สึกว่าอ้าวงั้น ไม่ให้เขาทรมานดีกว่าเพราะถ้าอยู่กันไปแล้วผมแม่งเต็มที่กับเขาไม่ได้อ่ะ
อืม รักเขาไม่สุดใจแล้ว
ใช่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 
มันมีเหลือเศษจิ๊กซอว์อยู่หนึ่งตัวที่มันขาดหายไป
ใช่ใช่
โอ้โห
ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเรา ก็น่าจะจบกันซะตรงนี้ดีกว่าจะได้ใช่ใช่
เลิกกันดีกว่า โอ้โห
ก็เสียใจฮะตอนนั้นก็เสียใจ
เสียใจไหมฮะ
เสียใจ
พาสาวเขามาอยู่ตั้ง9 ปีครับที่เขาก็ทั้งรักเราและหวังว่าจะ
ใช่ใช่
เศร้าจริงๆฮะสำหรับ
เศร้าครับเศร้าเศร้าเศร้า
เหตุการณ์นี้นะครับ ทั้งที่แบบว่าเราก็เอาเขาไปนั่งเกาะเบาะเล่นเกมตั้งนานตั้งหลายปีนะครับพาเขาซ้อนมีโอไปทั่วทุกสารทิศนะครับถึงแม้จะเป็นมีโอคันเดียวที่จะไปรับสาวคนอื่นหน้าเซเว่นนะก็ได้รับบาปกรรม
ใช่ใช่ ก็ อืม นี่ขยี้นอกบท
คืนมา
<laughs> ขยี้นอกบทแล้วหนึ่ง
ก็9 ปี
ใช่ครับ 9 ปี
สรุปก็คือ 9 ปีก็คือน่าจะเป็นรักที่นานที่สุดแล้วก็ตอนนี้ทุกคนเขาก็ happy กันหมดแล้วนะครับผมโอเคฮะ ข้อต่อไปครับผมมา
มันครบแล้ว
ข้อยังกี่ข้อครับตอนนี้เพิ่งจะ8ข้อครับผม เพิ่งจะ8ข้อ
ก็ลูกปิงปองมันมีเหลือสองลูกตอนเนี้ย
เฮ้ยอย่าไปรู้เยอะสิเอาแล้ว
มันเอาลูกฟรีออก
อย่ามารู้เยอะเร็ว
มันเอาลูกฟรีออก
เดี๋ยวต้องตัดต่ออีก
เอาลูกฟรีออก ฟันธง ไอ้ลูกที่ไม่มีเลขหายไป
ข้ออะไรครับ ดู ข้อสองครับผม ข้อสอง
เล่นกูแล้ว
ข้อสองครับผม คำถามข้อที่สองครับผม
อันนี้ผมชนะแล้วถูกไหม
ชนะแล้วครับผมชนะแล้วครับผมไม่เป็นไรครับผม
โอเคโอเค
ผมยอมโดนทำโทษได้แต่ว่าเดี๋ยวเล่นให้จบเกมมาเพราะว่านี้ข้อที่9นะฮะข้อที่สองครับคำถามครับ จริงหรือไม่ครับที่คุณเคยนัดสาวในเกมฮะ จริงหรือไม่ครับคนนี้ฮะ
อันนี้ผมไม่ตอบได้แล้วดิ
ไม่ได้ครับไม่เป็นเกมครับไม่ได้ครับคุณจะมาแบบโกหกตอนท้ายไม่ได้ฮะ
เอ้ย เลือกไม่ตอบได้แล้วเนี่ย
เอ้ยมันเลือกไม่ตอบไม่ได้ครับคุณต้อง
อันนี้ตอบได้อันนี้ตอบได้
สู้หน่อยฮะโอ้
จริงจริงจริงครับจริงจริง
เกมอะไรครับเล่าให้ฟังหน่อยครับจะได้เป็นประสบการณ์นะ
ก็เป็นเกมออนไลน์ในคอมนะครับ
เกมออนไลน์ในคอมนะจำชื่อเกมไม่ได้แล้ว
พูดถ้าพูดชื่อเกมเลยไม่เป็นไรใช่ไหม
อ้าวไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็
เกมออนไลน์แล้วกันเกมออนไลน์
จะเอาเป็นเกมออนไลน์แล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนก็คุยกันในเกมไปตี้กันในเกมเก็บเวลอะไรเงี้ยแล้วก็สนิทกันครับก็เลยคุยก็นัด
ตีกันนะ
ก็จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเพราะวันที่มาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามา
อ๋อก็ไปหยอกไว้
ใช่ใช่แล้วเขาโทรมาว่าเอามาแล้วเอาก็ช็อก
อ๋อแล้วตอนที่เขามาเซอร์ไพรส์เป็นไงบ้างฮะความรู้สึกตอนนั้น
ก็แอบลุ้นอยู่ฮะ
แอบลุ้นอยู่เพราะยังไม่เคยเจอหน้า
ใช่ไม่เคยเจอเลย
ทั้งคู่เลย
จะไม่เคยเจอกันเลยใช่
โอ้โหยังไม่เคยเจอทั้งคู่เลยโอ้โหแม่ง50-50
ใช่
แล้วหลังจากเจอเป็นไงฮะหลังจากเจอเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ คือเดินไปปุ๊บแล้วก็อืม
เผาบ้านเพื่อน นี่ก็ถือว่าสำหรับคนที่ดูอยู่เล่นเกมออนไลน์อยู่นะฮะก็มีโอกาส 50-50 แบบนี้ได้นะก็ลุ้นตาม <laughs> เอาประสบการณ์พี่แก่นไปลองดูได้
ชิบ
โอเค
ชิบหายแล้วคราวเนี้ยผมว่าผมคงไม่ได้เล่นเกมแล้ว
สรุปข้อนี้
จริงครับ
จริงครับผมว้าวโอเคครับผมอ่ะข้อสุดท้ายครับผมข้อสุดท้ายครับไหนๆเล่นมาหมดแล้วจับนะฮะจับหน่อย
ดูแล้ว ดูแล้วเกมในมือถือน่าจะต้องลบ
ข้อนี้เลข 7ครับผมโอเคครับข้อที่7ครับข้อสุดท้ายครับผม
เขาเจ็บ นี่ไง
ข้อที่7ครับข้อสุดท้ายครับคำถามก็คือ จริงหรือไม่ครับที่เขาว่ากันว่าเนี่ยคุณเนี่ยเคยทำนิสัยไม่ดีกับแฟนนะฮะจึงทำให้เป็นเหตุที่ต้องเลิกรากันนะครับกับคุณแม่ของลูกเนี่ยอันนี้จริงไหมฮะอันนี้อยากรู้นะอันนี้
ก็จริงครับก็จริงก็จริงๆมันก็มีทุกคู่แหละมั้งผมว่าที่จะต้องมีคนหนึ่ง ที่อาจจะมีบางเรื่องที่เอ้ยก็มันไม่ถูกใจกันอย่างเงี้ยมันก็
มันต้องมีแบบว่า ลิ้นกับฟันนะกระทบกระทั่งกันบ้าง่
ใช่ใช่ใช ง่ายๆเลยคือหนึ่งเลยผมติดเพื่อนช่วงนั้นอ่ะ
อ่าฮะ
ผมติดเพื่อนเลิกงานผมไปบ้านเพื่อนตลอดอะไรเงี้ยอืม
อ่าฮะ อ๋อมันก็เลยเป็นแบบว่าทำให้แบบว่าอ๋อเราไม่ได้อยู่กับลูกกับเมีย
อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เราแบบอ๋อท้ายที่สุดก็แบบก็ต้องมานั่งร้องไห้นอกห้องแล้วก็แบบว่า
ใช่ อืม ครับ
บอกกับแม่ว่าแม่ก็จะทิ้งผมไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อะไรประมาณนี้ถ้าที่มันแบบที่มันจะเกิดขึ้นครับฝากประสบการณ์ให้กับ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนๆนะที่กำลังแบบว่ากำลังจะคบกันหรือกำลังคบกันอยู่หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังดูรายการอยู่เนี่ยก็ให้
ต้อง
ดูกันให้ดีๆใช่ไหม
ใช่ก็ตัดสินใจเลือกกันแล้วว่าเอ้ยเราคบกันนะอะไรเงี้ยก็พยายามดูแลกันให้ดีครับตรงไหนที่มันปรับได้ก็ปรับเข้าหากันดีกว่า
พวกข้อดีข้อเสียอะไรก็ค่อยๆปรับกันไปค่อยๆคบกันไปโอ้โหก็ถือว่าพี่แก่นเรานะครับตอบทุกคำถามจริงๆครับผมเพราะว่านี่ฮะ
ใช่ โดนแกล้ง
โอ้โห และหยิบแม่นจริงๆครับหยิบได้10ข้อคำถามเต็มๆเลยครับผมโอ้โหดูฮะเหลือลูกว่างอยู่2ลูกครับนี่ครับโอ้โหถือว่าแม่นมากๆครับพี่ผมนะครับโอ้โห
แสบจัด
แจ๋วจริงๆก็ถือว่าเกมนี้เนี่ยพี่แก่นตอบหมด10ข้อนะครับผมก็แปลว่าผมเนี่ยแพ้นะครับ
ร้อน
ไม่ต้องกลัวครับยังไงเนี่ยผมเนี่ย ทำรายการนี้เพื่อผมยอมแพ้อยู่แล้วครับ ผมยอมแพ้อยู่แล้วนะครับในกฎกติกาที่ผมตั้งนะครับแต่ผมต้องการที่จะอยากรู้อยากที่จะเผาบ้านเพื่อนนะเพราะว่ายังมีพี่ๆน้องๆแฟนๆที่รอฟังเรื่องจริงจากคนที่ผมจะเอามาเผานะครับ โอเคนะครับผมโอเคครับทุกคนก็นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ชายของผมวันนี้ครับสำหรับประสบการณ์นะครับเผาบ้านวันนี้ที่เป็น EP แรกนะครับต้องบอกว่าประสบการณ์ของเรามากกว่า 16 ปีเต็มๆนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นซอฟต์ๆนะครับที่แบบว่ารักษามิตรภาพกันเพื่อจะได้ <laughs> มิตรภาพไม่แตกแยกนะครับผมโอเคก็ต้องขอขอบคุณพี่แก่นมากครับผม
ครับผมครับ
นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับรายการนะครับเผาบ้านเพื่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์นะครับกด love กด Subscribe ให้กับช่อง ChatchaiChris ด้วยนะครับหวังว่าเดี๋ยวจะได้เจอกันที่ EP 2 ผมจะเอาใครมาเผาบ้านเดี๋ยวรอชมกันครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็ใครจะมาก็คิดดีๆครับ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ชูสูงๆหน่อยครับ
มา นี่มาดิ เอาแล้วล่ะ มาครับคำพูดเป็นคำพูดครับผมตอบก็กินให้ครับ
น้ำปลาผสม ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
อือหือ
ว้ายเยอะ โอ้โหจะกินนะ
โอ้กินได้ไงเนี่ย
ไตแน่
ทุกข้าง